อันยองครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับฆาตกร The Spirit นะครับผมกับ challenge เล่นแค่ perk ประจำตัวของฆาตกรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า perk ของ The Spirit นี่มีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มจาก perk ที่หนึ่งเลยนะครับผม โทสะแห่งวิญญาณร้าย perk นี้นะครับผมจะทำงานก็ต่อเมื่อเราทำลายแผ่นไม้ไปสองแผ่นนะครับผมและครั้งถัดไปเนี่ยเมื่อเราถูก stun ด้วยแผ่นไม้นะครับผมแผ่นไม้น่าจะถูกทำลายไปโดยทันทีนะครับส่วน perk ที่สองนะครับผมคำสาปที่ดินผีสิงนะครับผม perk นี้ก็คือต้นเกมเนี่ยเราจะมีโทเทมไฟนะครับผมเมื่อ sur ไปทำการแงะโทเทมไฟของเราเนี่ย sur ทั้งหมดจะติดปลอดกำบังเป็นเวลา หกสิบ วินะครับผมและส่วน perk สุดท้ายเนี่ยความคับแค้น perk นี้ก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตปั่นไฟกันครบ ห้า เครื่องนะครับผมเราจะเห็นเป้าหมายของเราเนี่ยที่มีขาแมงมุมเนี่ยผมเป็นเวลา สาม วิและเราสามารถโจมตีเป้าหมายของเราเนี่ยทีเดียวล้มแล้วก็สามารถโมลิได้เลยนะครับผมเอาแล้วครับผมมาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงนะผมจะสามารถเก็บสีได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันเลยครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ let's go เอาแล้วครับผมเราเข้ามาสู่ในด่านเกมโหแล้วด่านนี้มาอย่างเยอะด้วยดิประเด็น มาปุ๊บก็เฟดหาเลยครับผม คิดว่าเซอร์เขาน่าจะอยู่ข้างล่างกันนะผมว่า จุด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 อยู่กันแถวนี้หรือเปล่า โอเคครับผมเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วสอง ฟับหลอกมา ลีออนอยู่นี่ เอาคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้มา ลอยหน้าลอยตาขอฟันทีหนึ่ง ขอสักชึบ ลมไม้ ปั๊บโอเคมิมอยู่มิมอยู่ไม่ให้สอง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  ก็สองไปเถอะไม่เล่นเหรอไม่ตั้งใจเหรอไม่ตั้งใจเหรอ ติ๊กไฟอยู่ติ๊กไฟอยู่ติ๊กไฟอยู่ล้มไปดีน้อง ถือว่าได้ค่อนข้างเร็วครับตานี้มามาเลยน้อง มาเลยหนู โอเคเสาอยู่ใกล้ๆเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง ลงเชือดไปครับผมไปละหนึ่ง หาต่อ หาต่อ เขาจะอยู่ไหนกันเอ่ย ใจ ไม่มีตรงนี้ไม่มี โอเคปั่นอยู่ข้างบนโอเคมีคนไปดึงแล้วเหรอ เหมือนมีคนอยู่ตรงนี้สองคนนะเมื่อกี้ผมเห็นออร่า เมื่อกี้ผมเห็นออร่าผมเห็นออร่า เฮ้ยไม่ใช่เหรอ โอเคนี่ไงรอยเท้าโอเคเจอครับผม มานี่ไปไหนไปไหนน้องเอาอยู่ตรงนี้สองคนเลยเพื่อนบล็อกไม้อย่างนี้ก็โดนฟรีหนึ่งทีโดนฟรีหนึ่งที ฉีกขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าโอเคเฟดตามครับผม ฟังเสียง มาผิดฝั่ง โอเคตรงไม้รอเลยปั๊บล้มเลยไม่สน เปไม้ไปเลยเหรอพี่เปไม้ไปเลยเหรอน้อง โหอาจจะโดนวนตรงนี้ยาว ปึ๊บปั๊บ รอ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  เฟด ยัดไม้โอ้โหไม่ทันวะ นึกว่าจะคมๆแล้วนะโอเคผมรอบนี้ ฝึกเราได้ละยัดไม้ไปเลยตานี้ไม่กลัว บอกเลยว่ารอบนี้พี่ไม่กลัว รอบนี้พี่ไม่กลัว อุ้ยไม่ใช่โอ้โหอ้อมไปอีกฝั่ง โอเค ไอตัวนี้มันจุกเป็นตัวนี้มันจุกเป็น รอ เดี๋ยวรอกันเถอะน้อง ลงไปข้างล่างหรือเปล่า โอเคเขาน่าจะโดดลงไปข้างล่างแหละ เขาหยอก ตามตรงนี้ไม่มีไม้ผมจำไม่ผิด โอเคตรงนี้มันห้องนี้มันไม่มีไม้ห้องนี้มันไม่มีไม้ เอ้ยโอเค ยังไงคือเขาไม่อยากเล่นกันเหรอ ใครมาเล่นกันเหรอลีออน ลีออนเอสแคดดี้ลีออนโอ้โหไม่ทันว่ะ ขอกระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน กระทืบไปก่อน ยังไม่มีใครไปแงะโทเทมไฟผมเลยนะ คือมันไม่มีที่ให้หนีแล้วก็น้องก็ยืนเฝ้าเลย ใครมีคนปั่นไฟตรงนี้ครับผม เปลี่ยนหา โอเค ยัดไม้ บอกเลยว่าโอ้โหมันยังทันอีกว่ะ อุ้ย ตาผมบอดผมมองไม่เห็น เขาอยู่ไหนอะ เดี๋ยวทำไมรอยเท้าหายเลยแอบตู้เหรอ โอ้โหอยู่คนละตู้โอ้โหเกือบ ก็ว่าอยู่ทำไมมันหายไปไหน ไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเอ๊ะคนนี้เป็นเป้าหมายของเรานี่หว่า คนนี้เขาเป็นเป้าหมาย คนนี้เขาเป็นเป้าหมาย โอเคนู้นสองนี้หนึ่ง ลงไม้ ไม่เป็นไรเฟดหาก็ได้ โอเคอ้อมมันตรงนี้ ขึ้นข้างบน ตาม ตามติด ตามติด ตามมาติดติดตามมาติดติดตามมาติดติดคิดอยู่แล้วว่าต้องเข้าไม้ เป็นไปตามคาด ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่มีใครมาลงไม้นะ เดี๋ยวเหมือนใครอยู่ตรงนี้เอ่ย ใครมาอยู่แถวนี้ โอเคคนนี้เฟสสองแล้วครับผม ตามล่าหายคนหนึ่งเมื่อกี้เหมือนอยู่ใกล้ๆนี้ ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนแล้วเครื่องนี้ก็ไม่มี น่าจะโดดลงไปข้างล่างหรือเปล่า น่าจะโดดลงไปข้างล่างหรือเปล่า โอเคเขามาช่วยแล้ว โอเคเฟิงหมิน ไล่เฟิงหมินต่อเลยครับผม เราจะเก็บเป้าหมายของเราไว้ เก็บของดีไว้ละคนสุดท้าย อันแน่โอ้โห คอมโบไฟฉายโอ้โหเกินเกินใจเกินใจ เกินใจสัสๆเกินใจจัดจัด คือถือไฟฉายกันมาเยอะเกินไปเปล่าเอาไฟฉายกันมาเยอะเกินไปเปล่า ได้ดิเฟิงหมิน ยัด เคไม้แตก ปึ๊บขอต้องอ้อมมาฝั่งนี้แหละ โอเคอยู่นี่ ลมไม้ใส่หน้าเพื่อนเลยเหรอลมไม้ใส่หน้าเพื่อนเลยเหรอ ลมไม้ใส่หน้าเพื่อนเลยเหรอ ปั๊บ คิดว่าเขาจะกระโดดมาไหม ตรงนี้มันทางตันเหรอ ได้ดิ ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลยยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้ยังไงมันก็ไปไหนไม่ได้บล็อกบล็อก ขังขังไม่หมดเลยขังไม่หมดเลย โอ้โห ของสายตานี้คงไม่ได้โมลิ กอดชืบกอดครับผมมีคนปั่นอยู่อีกฝั่งนึง ใครเอ่ยหวัดดีครับหวัดดีครับ หวัดดีครับยืนรอทำไมครับยืนรอทำไมครับ ลมไม้หรือเปล่า โอ้โหมีคนไปช่วยแล้ววะ มีคนมาดึง มีคนมาดึงมีคนมาดึงยังไงยังไง อย่าเอาคนนี้ไปเลยแล้วกัน ไปก่อนเลยครับเป้าหมายสุดที่รัก ตัดออกไปก่อนหนึ่งคน สวยงาม และเจ็บกันหมด เฮ้เขาวิ่งขึ้นข้างบน เปะตามนะครับผม ไม่รู้เขาจะฉีกไปตรงไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปเล่นตรงไหน คือตรงนี้มีเครื่อง แต่ไม่มีใครเลย น่าจะอยู่กันข้างล่างแหละ เพราะข้างล่างมันมีตั้งสามเครื่อง มีคนกรีดการ์ดอยู่ตรงไหนเอ่ย กรีดกันอยู่แถวไหน มีเครื่องตรงห้องน้ำหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ที่ใกล้เสร็จแล้ว เขาไปฮิวกันตรงไหนเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนแหละ ฝั่งนี้หรือเปล่า โอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไง เกือบแล้วนะเกือบจะไม่เห็นเกือบจะไม่เห็น เตะตามครับผม วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ มาคนนี้เพิ่งจะเฟสแรก หาเสาใกล้ๆ โอเคเขาฮิวกันอยู่แสดงว่ายังไม่ได้ปั่นไฟ ไม่รู้เขาน่าจะอยู่ข้างบนนะผมว่า ขอมาเช็คเครื่องตรงห้องน้ำกับตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะโซนไหวอยู่โอเคอยู่ตรงนี้กันนี่เอง ฟับ ต้องบังคับให้เขาล้มไม้ย่าไม่ล้มว่ะ ไอ้ยาใจมันได้ใจมันได้ จะวนได้กี่รอบโอเครอบนี้ต้องล้ม รอบนี้มันต้องล้ม ไล่สามต่อ โอเคมันรู้มันรู้ ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยเขาฮิวกันไปก่อน เขาน่าจะฮิวกันก่อนแหละ เอาสุดๆไล่สุดๆโหไม่ทันว่ะรอบนี้น่าจะล้มไม้ปั๊บ เปะตาม ผมห่วงเครื่องอะผมว่ากลับไปเช็คเครื่องดีกว่าเพราะเครื่องนี้มันใกล้เสร็จแล้วไง โอเค เครื่องนี้มันใกล้จะเสร็จอยู่แล้วเครื่องนี้มันใกล้จะเสร็จอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะคุมโซนยากไง เดี๋ยวมันจะคุมโซนยาก โอเคแล้วเหมือนมีคนอยู่แถวนี้ด้วย ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครบางอาจมาอยู่แถวนี้มารอล้มไม้ มารอล้มไม้ว่าซ่านมารอล้มไม้ว่าซ่าน อุ้มเลยครับผม โหมันเอาเสร็จเลยวะ ไม่ทันวะ แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร แขวนคนนี้ไปก่อน เฟิงหมินยังไม่โดนเลยสักที เหมือนได้ยินเสียง อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคมาดึงเหรอ โอเคเขาวิ่งมาตรงนี้ อีกคนนะ คนที่มาดึงไปไหนละ คนที่มาดึงเป็นเฟิงหมินเหรอโอเคเจออีกคนแล้วครับผม โอเควิ่งขึ้นข้างบน ไปไกลจัง ไปไกลจุง ไปไกลจังไปไกลจุงไปไกลกวนจุงจุง ล้มไม้ โอ้ไม่ทัน ต้องยอม ต้องยอมต้องยอม เปะตามเลยครับผม ข้างหน้ามีไม้ ข้างหน้ามีไม้ คงไม่มีแทงหลังหรอกใช่ไหมคงไม่มีแทงหลังใช่ไหม มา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  เครื่องข้างบนเขายังไม่ได้ปั่น ลงข้างล่างต่อเลย เหลือแค่สองคนครับผมกับอีกหนึ่งเครื่อง เครื่องนี้ไม่มีโอเคเจอรอยเท้า นั่นแน่ จะมาล้มมงล้มไม้ใส่พี่เหรอ อีกคนก็น่าจะปัดยาวเลยป่ะน่ะ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันก็ไม่เป็นไร ไล่สุด ไม่สด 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 ล้มไม้ แค่สองแผ่นเอง แค่สองแผ่นเอง ปั๊บ ตั้งใจอยู่เมมอยู่ เวลาเฟดต้องเมมนิดนึง ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียง จะไปไหนเอ่ย จะไปไหนเอ่ย โห ตรงนี้มันมีไม้ให้วนอีกอะ ตรงนี้มันมีไม้ให้วน ตรงนี้มันมีไม้ให้วนทั้งวันอะ ไม่ทันวะ เฟดตามเลยครับผม เขาน่าจะวิ่งฉีกหรือเปล่า โอเค อยู่ตรงนี้ มีไม้อีกหรือเปล่าตรงนี้ โอเค ยังมีไม้ ปั๊บ โอเค พลาดแล้ว บอกเลยว่าพลาดแล้ว เหลือแค่คนเดียวครับผม เหลือแค่เฟิงหมินคนเดียว อยู่ไหนเอ่ย ถ้าเขาปั่นไฟเราก็จะรู้ตำแหน่ง โอเค อยู่ตรงห้องน้ำนี่เหรอ เช็คก่อน เผื่อเขาแอบตู้ คือล่าสุดคืออยู่แถวเนี้ย โอ้ ไม่แอบตู้ อยู่ไหนวะเนี่ย ต้องหายากอีกแล้ว ต้องหายากอีกแล้ว เมื่อกี้คนหนึ่งนี้ เราตีลมตรงไหนวะ โอเค อยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ข้างบนบ้าเสียงกรีดอะ เหมือนเขาจะรอโดดลงมาช่วยนะผมว่า เช็คก่อน เผื่อเขามา เผื่อเขามา ไม่มีวะ อยู่ไหนวะ แล้วเขาก็ไม่ปั่นไฟแล้ว เขาน่าจะมารอดึงแหละ ติ๊ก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 โอ้โห เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้ว แสดงว่ามันอยู่แถวนี้นะเนี่ย แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ ยากแล้วว่ะ รู้ว่าอยู่แถวๆอาจจะอยู่แถวนี้ แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเขาอยู่ตรงไหน โอเค นี่ไง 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 มันแอบตู้เหรอ เรียบร้อยโดนดึงหลัง ล้มไม้ช้าไปน้อง แต่ไอคนมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ต้องไปหาคนคานอีกแววต้องไปหาคนคานอีกแวว คงไม่มีปาฏิหาริย์นะหลุดตะขออย่างเงี้ย อีกคนอยู่ไหนเอ่ย เขาคานไปไหนแล้ว จุดอ่อนของผมก็คือหาคนคานไม่ค่อยเจอ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหน ล่าสุด ล่าสุดมันจะอยู่แถวๆฝั่งนี้หรือเปล่า คือเมื่อกี้เขาตรงนี้แล้วเขาคานมา เขาก็น่าจะคานมาอยู่แถวๆนี้ โอ้ยโอเคเราเจอหลุมก่อน โอเคเราถือว่าเราดีโชคดีไง โอ้โหมันคานมาอยู่ตรงนี้ ดีนะ โอ้ถ้ามันคานมาอยู่ตรงเมื่อกี้แล้วหลุมเปิดนี่คือแบบ ชิบหายเลย มาขึ้นแท่นครับผม ปั๊บ เกือบแล้วเซอร์ปั่นเสร็จไปตั้งสี่เครื่อง แต่ก็ยังเก็บสี่เหมือนเดิมไหมเกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้
Okay. Yeah.
ไปครับไม่มีใครรอดแถมได้ปิดหลุมด้วยตึงๆไง เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับผมลุยครับ let's go เอาละครับแล้วในตาที่สองนี้เรามาพร้อมกับ skin limited ที่มาใหม่จากรอยแยกนะครับผมบอกเลยว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพอใส่ skin นี้ไปแล้วเราจะโหดแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันครับ let's go เอาละครับตานี้มาในด่านที่พำนักของอาซานซอฟ โอเคมาถึงก็ขอพังตรงนี้ก่อนเลย พังจุดจุ แสดงว่าเซอร์เขาต้องเกิดฝั่งนู้นชุๆเฮ้ยเสียงเป็นอะไรเนี่ย <coughs> เสียงแหบเสียงแหบ น้ำต้องเข้าหรอต้องกินน้ำเลย เจ้าเออยู่ไหนกันเอ่ย เฮ้ยรอยเท้าอยู่ตรงนี้เห็นรอยเท้า เห็นรอยเท้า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  เห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า มาให้พี่ตีซะดีๆน้องเม็กซ์โทมัสไปไหน เฟดตามครับผม เขาน่าจะรอตรงไม้ปะวะ ไม่ ไม่เข้าไม้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ เหมือนมีคนปั่นอยู่ตรงนี้เหรอใช่ปะวะ อันน่าเห็นแล้วอยู่นี่สองคนเลยแล้วอยู่นี่สองคนเลย บอกนี้เขาท่าบอกเลย กระซิบเครื่องไปครับผมโอเคเขาอยู่แถวบ้านเล็ก เขาอยู่แถวบ้านเล็กปุ๊บ ดักตรงนี้ โอเคอยู่ข้างหลังนี่เหรอ เอา วิ่งฉีกไปไหนวะเนี่ย โอเคกลับไปช่วย มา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 เล่นกันต่อมาเล่นกันต่อ สิบวิหรือยังเอ่ยสิบวิหรือยังเอ่ย แล้วหลบหลบไปหลบไป โอเค ละมาทำอะไรก่อนมาทำอะไรก่อนไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ปุ๊บหลอกให้เขาพังไม้ คิดว่าเขาจะเล่นไปทางไหน โอ้โหไม่ทันว่ะ ปล่อยไปก่อนครับผมเดี๋ยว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  มีคนมาดึงมีคนมาดึงมีคนมาฮิว มีคนมาดึงฮิวมีคนมาดึงฮิวโอ้โหมีตายยากอีกเหรอ เมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไงว่าจังหวะแรกอะ ลมไม้ซ้ายขวาแต่ไม่มีไม้ให้เล่นแล้ว ไม่มีมาเฮ้ย โอ้โหสะบัดเมาส์ไม่ทัน เสียเซลล์ครับผม เสียเซลล์ บอกเลย ว่าแปลกๆละแปลกๆละผมว่าผมแปลกๆแล้วตอนนี้ แม่ต้องเมมเมมหน่อยโอเค อะไรเนี่ยฟันวิดไปสองทีโอ้โหเหลือจะเชื่อ ว่าอยากจะเชื่อในสายตาตัวเองโอเคเอาลงห้องวีดีกว่า ขออภัยนะที่ต้องซ้ำไม่งั้นมาเล่นยาก ขอตัดก่อนสักคนหนึ่ง เกมจะได้ไหลลื่น โอเคมันเสร็จแล้วเครื่อง มีใครอยู่ไหนบ้างโอเคอยู่เครื่องนู้น ไม่เราเอาเสร็จเลยนะน่ะ โอเคอยู่นี่เกือบจะไม่เห็นแล้วนะ เนียนเกิน เนียนเกิน เอาละครับไปไงต่อไปไงต่ออ้าวอย่างนี้โดนตีฟรีนะอย่างนี้โดนตีฟรีนะบอกเลยอย่างนี้โดนตีฟรีนะบอกเลย แล้วเฟดตาม แล้วเฟดตามเหมือนจะมีคนวิ่งไปช่วยครับผม แต่ก็ปล่อยเขาไปดีกว่า ฟับ อืม ดักโอเค อ้าวยังไงอ่าเรียบร้อยคนนี้ล้ม ล้มชัวร์ล้มชัวร์พี่จีเหนย มาพี่แขวนซะดีๆ ปั๊บ เอาไปห้องหวีไม่น่าทันเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้เขาติดปลดกำบัง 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 ติดปลดกำบังติดปลดกำบังไล่ต่อไล่ต่อเราต้องไล่ต่อ โอเค ไปช่วยเหรอไปช่วยเหรอไปช่วยเหรอโอ้โหฟันไม่โดนว่ะ คือจังหวะนี้เราต้องใช้ให้คุ้มครับผม จังหวะนี้เราต้องใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้ม เดี๋ยวมันจะมีคน โอเคไปนู่นละ <coughs> เนียนมาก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  โอเคแล้วเจออีกคนแล้วด้วยแล้วเจอ อาฮะอาฮะ ทันไหมวันเนี้ย เอาให้ทันดิ ปึ๊บโอเค คิดว่าน่าจะทันคิด ไม่ทันว่ะ โอ้โหเกือบจะเก็บสีสวยๆแล้วไง เกือบจะได้ช็อตสวยๆ เกือบได้ช็อตสวยๆแต่ไม่เป็นไรครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม อ่าโอเค อย่างนี้ก็สลับกันนอนไป โอเควิ่งไปช่วยหรือเปล่า น่าจะไปดึงนะครับผม น่าจะไปดึงแหละฮะช็อตนี้ แล้วไงต่อโอเคบีบให้เขามาเล่นตรงนี้เขาน่าดึงไม่ได้ อ้าวอ้าวเล่นตรงนี้เล่นยากบอกเลยเล่นยาก ไม่ผมตีคนนี้ไม่ค่อยจะโดนเลยว่ะ เกินใจว่ะล้มไม้ ยืนรอด้วยยืนรอด้วยโอเค บีบ บีบพื้นที่บังคับ บังคับพื้นที่ในการเล่น โอเคเขาวิ่งมาตรงนี้ครับผม รอบเนี้ยเมม ไม่พลาด เอาลงห้องวีหมดเลย นี่ไง perk ดีๆมันต้องอย่างนี้ แงะทีเดียวเกมพลิกบอกเลย พลิกแบบเพลดเพลด แบบเพลดเกรนคนนี้น่าตายเลย ปั๊บ โอ้ยเราไม่ได้โมลิดีอย่างเงี้ยเพราะประตูยังไม่เปิด ว่าแต่เขาคานไปไหนกันเอ่ย เพลงมีตรงนี้หนึ่ง มาครับน้องเอามาน้องมา ลงห้องวีอีกคนนึง จูเก่งอะเราอะจูเก่งอ๋อ เก่งก็ขึ้นไป เดี๋ยวมีคนอยู่ทัน อีกคนผมตีลมตรงไหนวะ ไอ้แมสนู่นปะ เอเลียนอยู่นี่โอเคคนอยู่นี่ เจอหมด เกมไวจัดจัด เกมไวจัดจัด โอ้โหคนนี้เพิ่งรอบแรกเลย อันนี้ก็เพิ่งเฟสแรก หนูนี้คอยมีปาฏิหาริย์สี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ไปละหนึ่ง ไปละสอง ไปโอ้โห โหเกินใจวัยรุ่น เอ้ยไม่เป็นไรแขวนคนนี้ก็ได้คนนี้ก็เพิ่งเฟสแรก โอ้ลืมโอ้โห เกมมันจะจบอยู่แล้วเกมมันจะจบอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยให้เขาไป คือมันก็ดวงดีเกินไปปะ เครียดเลยเครียดเลยอย่างเงี้ย โอเค ต้องหาอีกคน ต้องหาอีกคน ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ไหนแล้วดิ ผมอยากทิ้งเป้าหมายไว้ เป็นคนสุดท้ายนะ คิดว่าเขาน่าจะมาดึงว่าโอเคอยู่นี่ครับผมได้ยินเสียง มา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  จะตายยงตายยากก็มาเถอะ ไม่เคยหวั่น ไปต่อ น่าจะลงไปดึงเพื่อนในห้องวีป่ะโอเคไม่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <coughs> ไม่ชอบใช่ไหมอยู่ดีๆไม่อยู่ดีไม่ว่าดี อยู่ดีไม่ว่าดีมันหลุดฮุกต่อหน้าพี่ ไอ้จิ้งจอก เป้าหมายของเรานี่ก็ใช่ย่อย มาเลย มาเลย ไปเลย คนสุดท้าย คนสุดท้ายไปหาหลุมไหมไปหาหลุมไหม อยากโมลี่อ่ะผมต้องไปหาหลุมไม่เจอว่ะ รอยคนตายก่อนแล้วกัน เปิดเราจะได้เราจะได้โมลี่ฟรีๆ ไปรอยคนตายก่อนครับผม เราจะปิดฉากคนสุดท้ายด้วยการโมลิโคโกโร่ถ้าเลือดเขาไม่ไหลหมดตัวตายก่อนนะ โอเค จังหวะนี้หลุมต้องเกิด หลุมจะต้องเกิดแล้ว ขอให้เกิดแถวๆนี้เถอะ แถวนี้มีไหม แถวนี้มีหลุมไหม ต้องเช็คบริเวณใกล้เคียง เดี๋ยวเผื่อมันคานไปแล้วเจอนี้ก็แย่เลย เฟดหาเลยครับผม ทันไหมวะ ถ้าหลุมอยู่ไกลว่า โอเคอยู่นี่ รีบกลับไปรีบกลับไปโมลี่รีบกลับไปโมลี่ โอ้ออกเกมเลยออกเกมเลยโอ้โหเกินใจ คิว กระซวกไส้โอ้ถ้าโมลี่มันไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ย เอา ไงเป็นงั้นนะ เสียบทีเดียวโหจบเกมเลย ไปดูแต้มกันดีกว่าโหได้แต้มมา สองหมื่นแปดพัน ก็ใช้ย่อย เอาละครับแล้วใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ